Denim Novice นะครับต่อจากคลิปที่แล้วนะผมได้บอกเพื่อนๆว่านอกจากการแช่ยีนนะครับด้วยน้ำและกะละมังเนี่ยนะครับจริงๆแล้วเนี่ยเครื่องซักผ้าเนี่ยนะครับก็สามารถช่วยให้เราแช่ยีนได้เหมือนกันนะครับโดยการเอายีนเหล่านี้นะครับไปซักน้ำเปล่าโดยที่ไม่ได้ใส่ผงซักฟอกอะไรนะครับผมเดี๋ยวผมนะครับจะสาธิตให้ดูนะครับกับยีนตัวนี้เลยนะครับตัวนี้นะครับก็คือยีน Levi's LVC นะครับหนึ่งเก้าหกหกนะครับตัวนี้เป็นยีน Made in Japan นะเพื่อนๆเดี๋ยวผมนะครับจะปั่นด้วยเครื่องซักผ้านะครับปั่นด้วยน้ำเปล่านะไม่ใส่ผงซักฟอกนะครับที่อุณหภูมิประมาณหกสิบองศานะครับให้เพื่อนๆได้ดูกันนะว่ามันจะหดไปประมาณเท่าไหร่นะครับแล้วผมจะปั่นอบซ้ำเข้าไปอีกหนึ่งทีนะครับด้วยอุณหภูมิหกสิบองศาเช่นกันนะเดี๋ยวเรามาวัดเอวกันก่อนนะครับว่าตัวนี้ตอนก่อนแช่มันเท่าไหร่เรามาเริ่มวัดเอวตัวนี้กันเลยนะครับตัวนี้นะครับเอวป้ายนะเขาบอกว่าสามสิบหกนะครับแต่ว่าผมอ่ะวัดจริงได้ทั้งหมดอยู่ที่สามสิบเจ็ดเพื่อนๆสามสิบเจ็ดนะสามสิบเจ็ดนิ้วนะครับถ้าแปลงหน่วยเป็นเซนเนี่ยจะอยู่ที่เก้าสิบสี่เซนด้วยกันนะครับทีนี้เดี๋ยวเราจะวัดความยาวปลายขานะเพื่อนๆเราจะวัดจากตรงบริเวณเป้านะครับไปถึงปลายขาของเขานะครับปลายขาของเขาเนี่ยจะอยู่ที่สามสิบเอ็ดนิ้วครึ่งนะครับผมนี่สามสิบเอ็ดนิ้วครึ่งทีนี้นะครับเรากลับมาดูตรงป้ายนะป้ายเนี่ยนะครับในเอวป้ายเนี่ยเขาจะเขียนเอาไว้ว่าเอวเนี่ยสามสิบหกนะครับส่วนปลายขาเนี่ยจะอยู่ที่สามสิบสองนะครับซึ่งจริงๆแล้วมันไม่ใช่นะผมวัดจริงเมื่อกี้อันนี้คือสามสิบเจ็ดนะครับแล้วปลายขาก็คือ สามสิบเอ็ดจุดห้า นะครับดังนั้นนะครับเวลาเพื่อนๆซื้อกางเกงยีนนะครับเพื่อนๆอย่าเชื่อเอวป้ายนะครับเพื่อนๆต้องขอ size chart นะครับที่เป็นการวัดจริงมาดูนะครับมันจะทำให้เราเข้าใจตัวยีนมากขึ้นแล้วก็จะเข้าใจความสัมพันธ์ระหว่างยีนกับรูปร่างของเรามากขึ้นนะครับโอเคครับหลังจากนี้เดี๋ยวผมจะพาเพื่อนๆไปปั่นเครื่องซักผ้ากันและนี่นะครับก็เป็นวิธีการเอายีนก่อนเข้าเครื่องซักผ้านะครับอย่างแรกเนี่ยนะติดกระดุมนะครับให้ครบทุกเม็ดนะครับตรงนี้เราต้องใส่กระดุมให้ครบหมดทุกเม็ดนะครับนี่ครับเม็ดบนนะครับเม็ดด้านล่างติดให้ครบหมดนะครับหลังจากนั้นเนี่ยให้พับยีนท่านี้ถ้าเป็นยีนผ้าริมนะครับหรือเป็นริมผ้าโพ้งเนี่ยก็ให้เอาเนี่ยครับให้เอาตัวริมนะครับออกมาอย่างนี้วิธีนี้นะครับจะช่วยให้ริมไม่ล้มนะครับเวลาเราซักผ้านะทีนี้นะครับเดี๋ยวเรามาเริ่มเอาเข้าเครื่องซักผ้ากันเลยนะครับอย่างแรกเนี่ยก็เอายีนของเราใส่ในเครื่องซักผ้าอย่างนี้นะครับใส่แค่ตัวเดียวนะครับเพื่อนๆไม่ต้องเอ่อเอาผ้าอื่นปะปนเข้าไปนะเพราะว่ารับรองว่าสีตก ร้อยเปอร์เซ็นต์ แน่นอนนะครับเอาผ้าอื่นใส่เข้าไปนี่เดือดร้อนนะหลังจากนั้นเนี่ยเรามาตั้งโหมดผ้าฝ้ายเลยนะครับอุณหภูมิเนี่ยจะอยู่ที่หกสิบองศานะครับ หนึ่งพันสองร้อย รอบเนี่ยกำลังดีระยะเวลาการปั่นอยู่ที่สองชั่วโมงนะครับอันเนี้ยยีนหดเต็มที่แน่นอนนะครับยังไงเดี๋ยวเรามาดูกันหลังจากนี้ว่าจะเป็นยังไงนะครับ ผงซักฟอกต่างๆอะไรไม่ต้องใส่นะเพื่อนๆปั่นน้ำเปล่านะครับโอเคเราก็เริ่มกดปุ่มนะครับ Start โปรแกรมเลยนะครับ โอเคแล้วเดี๋ยวจบขั้นตอนนี้นะครับเราจะทำการซักปั่นอบต่อเดี๋ยวมาเจอกันอีกรอบหนึ่งและแล้วนะครับก็ซักเสร็จแล้วนะแต่มันยังไม่จบเพียงเท่านี้นะครับเดี๋ยวเราต้องปั่นอบกันต่อนะครับมาเดี๋ยวเราตั้งโหมดปั่นอบกันเลยนะครับนี่เข้าโหมดอบผ้าฝ้ายนะครับเป็นโหมดของ Cotton Dry นะครับหลังจากนั้นนะเซตเครื่องซักผ้าระวังนะครับตรงนี้ผมเคยพลาดมาแล้วหนึ่งร้อยห้าสิบองศานะครับโอ้โหมันมันโหดเกินไปนะครับสำหรับผ้าฝ้ายนะเราก็มาเซตอุณหภูมิตรงนี้ก่อน หกสิบพอครับหกสิบนะครับก็ทำการอบอยู่ที่หนึ่งชั่วโมงครับอ้าวเราเริ่มเลยฮะไปโอเคครับประตูปิดทำงานแล้วมาปั่นอบกันแล้วเดี๋ยวไว้เจอกันใหม่และในที่สุดนะครับเราก็ซักยีน LVC หนึ่งเก้าหกหก เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับผมวิธีการซักทั้งหมดเนี่ยนะครับผมก็ใช้วิธีการซักน้ำอุ่นนะครับแล้วก็ทำการปั่นอบอีกรอบหนึ่งนะครับโอ้โหสังเกตดูนะว่ายีนตัวนี้มันออกมาสวยมากๆเลยนะครับรีวายก็คือรีวายนะเพื่อนๆผ้านี่มันออกมาเท่จริงๆเลยนะครับตัวนี้เป็นงาน Made in Japan นะผ้าออกมานะครับถือว่าแบบว่าแตกลายออกมาสวยมากนะปลายขาของเขาเนี่ยนะครับก็บิดออกมาอย่างนี้เลยนะโอ้โหแบบบิดออกมาในแบบสัดส่วนที่เรียกว่าแบบคลาสสิกมากๆเพื่อนๆและสีมันก็เปลี่ยนไปด้วยนะครับทีนี้เรามาดูจุดสำคัญกันเลยเราจะมาวัดเลยนะครับว่าตอนนี้เอวอยู่ที่เท่าไหร่และปลายขาอยู่ที่เท่าไหร่นะครับเดี๋ยวเราเริ่มจากการวัดเอวก่อนนะเดี๋ยวเราลองวัดเอวกันเลยเดี๋ยวเราวัดแบบไล่ตามขอบเอวแบบละเอียดละเอียดเลยนะครับว่าตอนนี้จะเหลือกี่นิ้วนะครับผมโอเคครับอันนี้ผมชนให้แบบสวยๆเลยนะฮะนี่นะครับตอนนี้นะครับเอวนะครับหดไปนะครับเหลืออยู่ที่สามสิบสี่นิ้วครึ่งเท่านั้นเองครับเพื่อนๆเท่ากับว่ามันหดไปประมาณสองนิ้วเลยนะโดยประมาณนะครับทีนี้มาดูปลายขานะปลายขาเนี่ยครั้งที่แล้วเหมือนเราวัดได้ สามสิบเอ็ดจุดห้า อืมหายไปเยอะเลยเพื่อนๆเหลือแค่ยี่สิบเก้านิ้วครับเพื่อนๆอันนี้ก็ไม่แปลกเพราะตอน fitting ก็รู้สึกได้เลยว่าโอ้ขามันสั้นลงไปเยอะมากเดี๋ยววัดอีกข้างหนึ่งเพื่อความชัวร์ระยะจากเป้าถึงปลายขานะครับเหลือแค่ยี่สิบเก้านิ้วครับและทั้งหมดนี้นะครับก็คือการแช่ยีนนะครับโดยการให้เครื่องซักผ้าเป็นตัวช่วยนะครับนั่นก็คือการเอายีนเนี่ยนะครับไปซักด้วยน้ำเปล่านะครับแล้วก็ทำการปั่นอบซ้ำเข้าไปอีกทีหนึ่งนะครับเป็นยังไงบ้างครับสำหรับวิธีนี้ชอบกันไหมเพื่อนๆและผมก็อยากจะบอกเพื่อนๆนะครับสำหรับยีน Levi's LVC นะครับอยากจะเตือนเพื่อนๆทุกคนเลยนะครับว่าเวลาซื้อนะครับให้บวกเข้าไปเลยนะครับที่สองนิ้วนะครับเพราะมันหดสองนิ้วอย่างที่ผมบอกจริงๆนะครับอย่าซื้อมาแบบพอดีเอวนะเพื่อนๆเพราะถ้าซื้อมาแบบนั้นเนี่ยเพื่อนๆจะใส่ไม่ได้เลยนะครับสำหรับวันนี้ไปก่อนนะครับบ๊ายบายครับ
Eakko.